ไว้เผื่อลืม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับช่อง พี่ชาลีกับน้องลิ้นจี่พาเพลิน วันนี้เราเปิดสวนสนุกชุดใหญ่ มีทุกอย่างครบวงจรเลยค่ะทุกคน รอดูนะคะทุกคน ว้าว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 ยาวๆไปค่ะ ยาวไปเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะทุกคน มินเนียนกำลังจะขึ้นแล้ว ปิกาจูก็กำลังจะขึ้นแล้วค่ะทุกคน ว้าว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  เปิดพร้อมกัน2ตัวเลยค่ะ มินเนียนกำลังจะขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ใกล้ขึ้นแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะดูคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ นี่ทุกคนเห็นมินเนียนหรือยัง เริ่มเห็นตาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะทุกคน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะ นี่เหลือแค่สายลุงนะคะที่จะขึ้น เย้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  รอดูปิกาจูกันค่ะ นี่เราจะพาทุกคนมาดูบ้านลมปิกาจูกันบ้าง บ้านลมปิกาจูก็กำลังจะขึ้นแล้วค่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าวยาวๆไปค่ะ นี่ ปิกาจูเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ใกล้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว้าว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  น่าเล่นมากเลย บ้านลมปิกาจูใกล้ขึ้นแล้วค่ะ นี่เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วค่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เห็นตาปิกาจูแล้ว เริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะดูคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ เย้เย้เย้ใกล้ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว้าวว้าวว้าว เย้ขึ้นแล้ว ว้าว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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลมเต็มแล้วค่ะ เย้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เย้เย้เย้ขึ้นแล้ว บ้านลมมินเนี่ยนกับบ้านลมปิกาจูขึ้นแล้วค่ะสำเร็จแล้ว เย้ ว้าวว้าวว้าว น่ารักมากเลย บ้านลมปิกาจูกับบ้านลมมินเนี่ยนว้าวว้าวว้าว ต่อไปเราจะไปดูม้าหมุนกับชิงช้าสวรรค์กันนะคะทุกคน นี่ม้าหมุนกับชิงช้าสวรรค์ เย้เย้ว้าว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 มีรถไฟด้วยค่ะ ส่วนข้างหลังตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นระบายสี เย้ว้าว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  ยาวๆไป พร้อมเปิดบริการแล้วค่ะ ม้าหมุน แล้วก็ชิงช้าสวรรค์รถไฟระบายสีพร้อมเปิดแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าวเย้ เย้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะดูคลิปแรกกันใครเลยค่ะ มีใครเคยเล่นชิงช้าสวรรค์กับม้าหมุนกันหรือยังคะทุกคน เคยเล่นกันหรือเปล่า ว้าวว้าวว้าวเย้ ว้าวว้าวว้าวเปิดพร้อมบริการแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะดูคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูสปริงบอร์ดกัน เย้ว้าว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 มีสปริงบอร์ดเล็กและก็สปริงบอร์ดใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย